สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมงานยิงปลาไม้สนนอกนะครับตัวเป็นงานย้อมลายนะครับนี่ครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นรางสีชานะครับปีกค้างคาวนะครับ นี่ครับ ไกกล่องเซฟนะครับ เป็นงานไม้สนนะครับ นี่ครับ ลวดลายจากเนื้อไม้ธรรมชาตินะครับ ลายที่เกิดขึ้นเองนะครับ เรามาย้อมสีนะครับ ไม่ได้เขียนเอานะครับ เป็นลายจากเนื้อไม้เลยนะครับ ลายสวยมากนะครับสองตัวนี้นี่ครับ ให้ดูลายมันใกล้ๆนะครับ สองพันห้าร้อย รวมส่งแล้วนะครับ ท่านใดที่ต้องการเก็บปลายทางนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ บวกค่าจัดส่ง สองร้อย นะครับ ลูกค้าออกค่าจัดส่งเอง สองร้อย นะครับ เก็บเงินหน้าบ้านอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ถ้าโอนมาก่อนก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ สวยๆนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบล ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้เลยนะครับ แนะนำให้ติดต่อมาทางข้อความนะครับ ส่งข้อความมาทางไลน์หรือว่าทาง Facebook ก็ได้นะครับ ส่งข้อความเข้ามาเลยนะครับ เราจะมีรูปภาพพร้อมราคาปืนหลายแบบหลายรุ่นส่งให้ดูนะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย บาทจนถึง หกพัน นะครับ ปืนเรามีหลายแบบหลายรุ่นนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ ให้ดูมิติของปืนนะครับนี่ครับ กำถนัดมือนะครับ พอดีเลยนะครับ ลายก็สวยทั้งสองเลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ